สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้อเช้าวันที่ 1 เมษายน 2567 68 พ้อกันมื้อโชคมื้อหมานเช้านี้ โอกาสมาเล่าความฝันสู่พี่น้องฟัง มาขึ้นเมื่อยเสีย เล่าความฝัน ฝันเห็นอีแม่เบิดคืนเมื่อคืนพี่น้อง ก็เลยมาเว้าสู่ฟังตั้งแต่เช้า บ่เช้าแล้วมัน 8 โมงกว่าแล้ว พอแม่บ้านเพิ่นมา ก็ตัวที่ล้างหน้า ตัวที่เช็ดหน้าเช็ดตาให้ ตัวที่แปรงฟันแล้ว 8 โมงกว่าก็ได้โอกาสกินยาฆ่าเชื้อก่อนอาหาร เสร็จแล้วก็เลยมาลงคลิป ฝันถึงอีพ่ออีแม่ ฝันเห็นอีแม่เบิดคืน เมื่อคืนนี่สี่เทื่อฝันเห็นเพิ่น แม่ที่เพิ่นตายไปแล้วล่ะพี่น้อง เลยมาถือโอกาสมาเว้าในมื้อเลขออกตอนเช้า เว้าสู่พี่น้องฟังนำกัน หากพี่น้องมักก็ไปซื้อ หากพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะครับ เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องความฝันเว้าสู่กันฟังนะครับ มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง มักชื่นชอบก็ค่อยไปจัดไปหากันพี่น้อง ครับ มีเท่านั้นล่ะ เอาฝันบัดนี้ ฝันเห็นอีแม่มาเลี้ยงควาย จะเอาควายไปนา ฝันตะพึดตะพือ ตอนนี้ก็เลยบอกลาว ปล่อยควายไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวผมสิไปเลี้ยง เลี้ยงไปนาดอก ซั่นว่า ให้ลาวไปนาก่อน ในความฝัน แล้วก็ไปนาก่อน ปล่อยควายไว้หั่น ผู้เจ้าของก็คาแต่เล่น เป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่ม ในความฝัน ฝนก็ตกบัดนี้ หาเล่นบ้านพี่บ้านน้อง กินข้าวนำพี่น้อง งัวควายก็บ่ไปเบิ่งแล้วบัด มันไปกินข้าวผู้ใดก็บ่รู้แล้ว ในความฝันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปล่อยออกไปแล้ว เพิ่นปล่อยออกไปแล้วก็ไปไว้วัด เพราะบ้านจะติดวัด สมัยเก่านั่นมันบ่มีกำแพง ฮั้ววัดก็สิมีแต่เสา กับฮั้วไม้ไผ่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ไปเดิน เคยเอาควายไปไว้เดิ่นวัด เดิ่นวัดนี่มันจะมีต้นไม้แต่ก่อน ถ้าปล่อยไว้แล้วก็ไปไว้เดิ่นวัด เลยบอกลาว ลาวออกไปนาก่อน ในความฝันนะพี่น้อง อันนี้ก็เลยสะเดิดขึ้น เลิกคืนมันนี่ก็นอนต่อไหลมันเนี่ย ไหลเบิดคืนเมื่อคืนนี่พี่น้องนอนละเมอ ไหลเบิดคืนว่าเรามาบ้าน มาเฮียนนี่ล่ะ มาบ้านมาเฮียนเฮาเนี่ย เฮียน เล่านี่ล่ะ เมื่อเอาแล้วๆสรุปแล้วๆน่ะ ในความฝันเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นเล่าซีเทียจนเจ๊ง นะครับ เห็นตัวอีเมียผู้คนตายไปแล้วพี่น้อง ไอ้ก็เลยมาบอกสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวเป็นศูนย์ซะบ่ พี่น้อง แต่เลขแอดฟัน3นะครับแอดฟัน3เลขวงในฟัน8เลขความฝันนั่น เพิ่นให้ เลขความฝันที่หลวงปู่ที่เคยมาบอก49 94ที่เพิ่นเว้าเป็นตัวเลขตัวเดียวเมื่อก่อน94บอก94งวดนี้เพิ่นก็เว้าเป็นตัวเลข24 42 42 342พี่น้อง นะครับผมเลขแม่ไล่ก็64เลขแม่จันก็51บัดนี้ก็ เลขความฝันเมื่อคืนนี่สั้นสิตีพี่น้อง อีแม่เพิ่นเป็น ผู้หญิง เพิ่นตายไปแล้วก็จะตีเป็นศูนย์ เห็นบ่พี่น้องตีเป็นศูนย์บ่ ครับ มันจะออก42 24นั่นล่ะ ซื้อรถ เอ้ย มันจะออก42 24ละยาย เพราะว่าข่อยมักเลขนั้นหลวงปู่ที่เพิ่นเคยมาบอกตัวเดียว เอาเดี๋ยวไล่แล้วบอก242เตะ
2 ไอ้4 2 4
ละมันจะออกตัวนี้ละ เบิ่งรถ
เอาอันนั้นจะฝันของที่พ่อฝันพ่อแหลม
พี่น้องมักศูนย์กะ04ล่ะพี่น้อง ถ้ามีศูนย์กับศูนย์ที่คนตายก็เป็นศูนย์ ผู้หญิงก็เป็นสี่อีแม่เป็นสี่ นะครับท่านเอาเต็มชุดเต็มแม็ก04 08 09 07 06พี่น้อง และ03นะครับ เอาแน่ๆถ้ามี4พี่น้อง มี4กับ04แล้วพี่น้องเม็ดเดียวโคโลไปเลย เม็ดเดียว03 04อยู่เนี่ยพี่น้อง นะครับ เลขงวดนี้ ของผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ได้ลงให้ นะครับ บอกพี่บอกน้องก่อน สำหรับเลข 26 29 นะครับ มันออกบ่ได้พี่น้องนะครับ มันออกบ่ได้ย้อนหยังก็คือ <laughs> มันตรงกับเลขดับแอดพี่น้อง ก็เลยบ่ชื่นบ่ชอบปานใด นั่นดังมากอะ บ่มักบ่ซื้อพี่น้อง 29 นี่ตรงกับเลขดับของแอด ทวีคนเดิม แล้วก็ 26 ตรงกันนะครับ มันตรงกับเลขดับนะครับ เพิ่งมาบอกสู่พี่น้องฟังมื้อนี้ล่ะนะครับ แต่ว่าเลขของผู้ใหญ่ใจดีทาง กทม. ไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวย มีตัวใดแน่นะครับ ไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวยก็คือ บ่มี 2 บ่มี 6 ไม่มี 9 นี่ก็คือบ่ถูกหวย งวดนี้มาแน่นอนเลยพี่น้องเด้อ งวดนี้มาแน่นอนพี่น้อง สามตัวนี้มาแน่นอน จักสิมาตัวใด ระหว่าง 2 ระหว่าง 6 ระหว่าง 9 นะครับ เอา อัน 2 ก็สาวนาให้สาธุ ไอ้ออก 24 42 เลขหลวงปู่ที่มาบอกตัวเดียวโคโล 42 ให้เด้อพี่น้องนะครับ แต่มา 2 ก็ได้ แต่มา 9 ก็สิ 93 นั่นแหละพี่น้อง นะ แต่อยู่เท่านั้นล่ะ นี่เลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่พี่น้องฟัง ในมื้อโชคมื้อหมาน มื้อวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ ใช้เวลาทำคลิปเอา 8 นาที ตรงๆ ก็พอเนาะพี่น้อง เลขความฝัน ฝันเห็นอีแม่ เว้าสู่กันฟัง ย้ำพร้อมพี่น้องนะครับ ย้ำให้พร้อมโค้งสุดท้ายนะครับ คลิปแรกลงของเลขความฝันของแอดนะครับ ฝันว่าหลวงปู่องค์ที่เคยบอกเลข 94 นะครับ ที่มันออก 94 นั่นล่ะ ของก้อนมันตรงๆ เม็ดเดียว เพิ่นมาบอกเลขว่า 342 แล้วก็ 42 42 พี่น้อง นี่คือความฝันครั้งแรกในงวดนี้นะครับ ย้ำบอกพี่น้องอีกรอบหนึ่งในมื้อเช้าเลขออก แล้วก็มาลงเลขต่อมาเป็นคลิปที่สอง เป็นคลิปเลขของ ทวีคนเดิมหรือว่าของสูตรเด็ดดีเดินดี หน้าผมก็ฟันที่หลัก 3 มี 30 31 38 39 และ 34 พี่น้อง เน้น 30 กับ 31 38 39 พี่น้อง อยู่ประมาณนี้ 34 เด้อพี่น้องเด้อ ห้าตัวหนึ่งดอก นี่คือเลขสูตรเดินดีของแอดทวีคนเดิมพี่น้อง ฟันตัวเดียวคือหลัก 3 นะครับ สำหรับเลขหลวงปู่ที่เพิ่นเคยบอกเม็ดเดียวตัวเดียว ที่เคยถืก งวดนี้เพิ่นฟันที่ บ่แม่นเพิ่นฟันพี่น้อง ในความฝันเพิ่นบอก 42 พี่น้องนะครับ เอา เว้าสู่กันฟัง สำหรับคลิปที่ 3 ลงคลิปของคุณแม่ไร่นะครับ แม่ไร่กับแม่จัน แม่จันให้ 5115 แม่ไล่ให้6446เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแล้วบัดนี้คลิปที่4เป็นคลิป วงใน นะครับเลขวงในบนฟันที่หลัก8เม็ดเดียว นะครับหลัก8เม็ดเดียวเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ที่283 283ตัดเลนน้ำพี่น้องตัดเลนน้ำ แต่ว่าข้างล่างมันให้ที่844 8778พี่น้อง นะครับ แล้วก็
6 8ก็บอกเขาได้ไหม
แล้วก็คลิปสุดท้าย คือมือนี้ เลขความฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันอีแม่ นะครับก็จะเป็นที่04ฟันไม่เดี๋ยวไปเลยพี่น้อง0440กับ0330นี่แหละพี่น้องสามารถหลักศูนย์เลยพี่น้อง คนตายก็จะเป็นศูนย์นะพี่น้องเนาะ อ่ะไว้เพียงแค่นี้พี่น้องโชคพี่น้องหมานมือนี่ สำหรับเลขเด่นเลขดังคน2992และ1551นะครับทางกทม คุณยายใจดีเพิ่นส่งมาบอกแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา36อันนะครับจ่ายเครื่องเดียว งวดนี้15อันและก็29อันพี่น้องนะครับ เอาอาจจะออกพี่น้องนะครับเนาะบ่แน่บ่นอน ขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง สุขหมานสุขขู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่ครับผม ทวีคนเดิมพี่น้องนะครับถ่ายคลิปก็อยู่ในบ่อนนอน การทำคลิปก็สิบ่ ใครงามเพราะว่าบ้านซองก็ จักพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องนะครับแม่บ้านเขาก็หาข้าว หาน้ำมาให้อยู่ให้กิน พร้อมกับหมูขาพี่น้อง นะครับทำคลิปผมก็ต้องเว้าให้เข้มแข็งเพื่อให้พี่น้องได้ฟังกันชัดเจน นะเบื้องหลังแล้วนะครับทรมานครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขผู้สุขคนพี่น้องโชคมันกันสุขผู้สุขคนได้พี่น้องได้ใช้โยกันนะครับหลังจากบ่าย 3-4 โมงนะครับขอให้พี่น้องดีใจกันทั่วหน้าทั่วตาสวัสดีครับ